สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จเยี่ยมโรงเรียน ตำรวจตระเวนชายแดนท่านผู้หญิงสุปภาดาเกษมสันต์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูใหญ่โรงเรียนตชดได้ทูลเกล้าถวายรายงานปัญหาของชุมชน ได้แก่ น้ำประปาหมู่บ้านมีไม่เพียงพอ ต้องการ ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ในการจ่ายน้ำประปาหมู่บ้าน หลังจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้ทรงห่วงใยและติดตามการแก้ไขปัญหาจากส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และได้มีดำรัสให้ทหารจากกองทัพภาคที่สองเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งที่ผ่านมามีการประชุมแก้ไขปัญหาอยู่หลายครั้ง โดยมีข้อสรุปหมู่บ้านที่ประสบปัญหาน้ำอุปโภคบริโภคมีไม่เพียงพอ น้ำผิวดินไม่มี ส่วนน้ำใต้ดินในพื้นที่เจาะแล้วไม่พบหรือพบแต่มีปริมาณน้อย และน้ำเป็นสนิมจำนวน ห้า หมู่บ้านประกอบด้วย หมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สาม หมู่ที่หก หมู่ที่เจ็ด และหมู่ที่เก้า จำนวนครัวเรือน เจ็ดร้อยห้าสิบ ครัวเรือน ซึ่งแนวทางแก้ไขกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ได้ทำการเจาะสำรวจมีน้ำเพียงพอและสามารถกระจายน้ำให้หมู่บ้านที่เดือดร้อนได้ คือจุดบริเวณบ้านร่มราชหมู่ที่ห้า ตำบลตะเคียน จำนวนสามบ่อ จึงได้นำข้อมูลแนวทางแก้ไขปัญหา พร้อมทั้งแบบและ ประมาณการงบประมาณ ทูลเกล้าถวายรายงานให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ทรงทราบ พระองค์ท่านจึงได้พระราชทาน มหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ จึงได้มาพร้อมกันณสถานที่แห่งนี้ เพื่อร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณประโยชน์ แสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มาลีได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สองจุดเจ็ด ล้านบาท มาเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องชาวตำบลโคกตะเคียนนะครับ ทั้งหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามตำบลตะเคียนครับทั้งหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่เก้านะครับซึ่งเราขออนุญาตใช้สถานที่ของบ้านร่มราชหมู่ที่ห้าที่นี่นะครับเพื่อเป็นจุด ในการเจาะ น้ำบาดาลเพื่อดูแลพี่น้องในหมู่ที่ขาดแคลนนะครับก็นำเรียนว่าท่านพลโท อดุล บุญธรรมเจริญนะครับท่านได้เดินทางมาด้วยตนเองเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมาประชุมที่ศาลากลางบ้านที่บ้านโพทองนะครับ ซึ่งท่านได้พูดคุยกับหน่วยงานธุรการที่เกี่ยวข้องทั้งกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทางชลประทานนะครับแล้วก็ทางทางผมซึ่งเป็นผู้แทนท่านผู้ว่าการจังหวัดมาร่วมประชุมด้วยวันนั้นถึงท่านนายอำเภอทางหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอพวกเราได้มาประชุมร่วมกันท่าน
ครับผมท่านนายอำเภอนับช้าๆเด้อ อ้าวสาม สองหนึ่ง
ยังยังไม่ดูดขึ้นหรอก ไปยังไม่กลับ เอาไหน
เสียบไฟเปล่าเกี่ยวไฟเข้าเปล่าไฟ
ไฟเข้าแล้ว
วนวนวน
หนึ่งนาทีครับมันออนระบบอยู่ครับ
ใจเย็นๆ
ตอนนี้มันออนครับก็จะทำงานครับ เป็นระบบ
ยิงถึงนู่นหรอ ถึงสามพอดี
ตั้งกล้อง พอแล้วครับพอแล้วครับ
อ้าว
สีเขียวมันเลยครับ ท่านในอำเภอนับนับใหม่อีกทีนึง
สามสองหนึ่ง
รอครับ น้ำใสด้วย น้ำใสน้ำใส น้ำน้ำใสสะอาดเลยครับ กินกินได้ไหม น้ำปกติเลยเนาะ ไม่ไม่กร่อยไม่เค็ม นี่น้ำน้ำสะอาดเลยพี่น้อง ไหนท่านท่านนายกกับท่านกำนันเชิญครับ มาเก็บรับหน่อย โอ้ท่านผู้ใหญ่ด้วย ภาพลูกเลย จากเมื่อบอกกันมาเนี่ยมันเข้มน้ำเราเนี่ย
หวานหวานหวาน
เขาพูดถึงเหมือนน้ำมะพร้าวอ่อนไหม ท่านนายกอบจชิมแล้ว
ครับก็ตอนนี้เป็นช่วง
อ้าวบีบมะนาวนิดนึง
การ
ท่านนายกติดใจมะนาว
การวางท่อท่อนน้ำนะครับลงในบ่อสมุทรนะครับจะมาสูบน้ำ เป็นบ่อ ปูนนะครับ ลงใน แบบนะครับแบบรอนะครับ เสาตอหม้อนะครับต้นที่หนึ่งนะครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อาจจะขออนุญาตให้เฮียหน่อย เป็นสิริมงคลเป็นสิริมงคล
การทำฐานรากที่มั่นคงแข็งแรงคือส่วนสำคัญนะครับในการก่อสร้าง ทุกประเภทเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตึก บ้านนะครับหรืออาคารขนาดใหญ่นะครับจะต้องมีการวางฐานรากที่มีความมั่นคงแข็งแรงครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็ เป็นการรองรับน้ำหนัก ที่มีน้ำหนักมากนะครับในการ ดำเนินการนะครับนั้นต้อง ตอนนี้ก็ กำลังเทนะครับ เป็นจุดที่สองนะครับในการดำเนินกิจกรรมวันนี้นะครับ ไม่สลายมาร่วมภารกิจนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการ สถานที่
ถือว่าเป็นเป็นเป็นในยุคของพวกเราที่ช่วยกันแล้วก็ท่านพระราชทานครับ